สวัสดีครับ ท่องเที่ยววันว่างกับสำรวจตะวันออกนะครับ ก็จะ เบรกสำหรับเริ่มคลิปสักหน่อยเพราะว่าตอนนี้อยู่ใน เส้นทางที่จะไปยัง วัดนะครับนะวัดแห่งหนึ่งนะแต่เดี๋ยวก่อนไปนะครับ ตรงนี้ผ่านทางผ่าน จะเห็นว่าด้านหน้าผมนี่คือ รถยนต์นะครับ MG นะนี่นะครับ MG ตรงนี้คือโรงงานผลิตรถยนต์ MG นะครับ นะจอดเต็มเลยนะครับ MG นะเดี๋ยวต้องขี่เข้าไปดูกัน โรงงานรถยนต์ MG โอ้นะ รถจอดเต็มเลยครับ นะ โอ้ดูสิ MG อ่ะนะครับเนี่ยรถแบบรถป้ายแดงอ่ะรถแบบรถยังไม่เพิ่งยังอยู่ในโรงงานนะเนี่ยจอดเต็มเลยอ่ะ โอ้ ก็สถานการณ์ปีนี้นะครับนะรถ บรรดารถยนต์ต่างๆก็จะดูซบเซาอย่างนี้โอ้เต็มเลยครับเนี่ย รถจอดกัน เพราะว่าตอนนี้พวกรถไฟฟ้าค่ายจีนก็เข้ามานะมาตีตลาดมาเป็น ส่วนแบ่งทางตลาดที่กับรถที่ใช้น้ำมันนะเนาะคนก็เลยหันไปรถไฟฟ้ากันและอย่างหนึ่งคือแบบว่า ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยจะ เฟื่องฟูเท่าไหร่นะการออกรถออกลาก็จะดูยากนิดหนึ่งนะครับเนี่ย โอเคครับป่านนั้นเราไปยังจุดหมายกันดีกว่านะมัวแวะทะเลถลายกัน ก็จุดมุ่งหมายวันนี้คือที่วัด มาบรำบิดนะครับเรืองสุขหลวงปู่ฮกนะครับนะถ้าผมอ่านชื่อไม่ผิดนะ ก็ ห่างจากจุดตรงนี้นะอีกสักประมาณสัก น่าจะ5 กิโลเนาะ คือวัดแห่งนี้ก็ผมก็เคยผ่านมา ขี่ผ่านมาหลายครั้งแล้วนะ ก็เลยให้สึกว่าสนใจที่จะไป พาเพื่อนไปเที่ยวชมกันเพราะว่า หลวงปู่ฮกซึ่งเป็น หลวงปู่ที่เป็นอยู่เป็นเหมือนเจ้าอาวาสเนี่ยเขาเป็นพระเกจิอาจารย์นะเนาะ ไป แถวนี้เป็นนิคมอุตสาหกรรมนะ เนี่ยอยู่ในเขตนิคมอุตสาหกรรม WHA Eastern Seaboard ประมาณนั้น โอเคแล้วครับนั่นก็ วัดนะครับนะวัดมาบลำบิดนู้นอยู่ฝั่งนู้นนะครับนู้นเลย นะ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวจอด หลบแดดก่อน นู่นนะเห็นไกลๆนู่นนะครับนะว่าวัดมาบลำบิดเนาะ เดี๋ยวมันจะไปทางไหนเนาะเดี๋ยวนะ มันยูเทิร์นตรงนี้ พอเรายูเทิร์นไปแล้วย้อนศรไปนิดนึงได้ไหม หรือจะไปทางนู้นเลย นะครับ โอ้ถนนเส้นนี้นี่ รถเยอะมากเลยนะ รถ หกล้อรถพ่วงรถอะไรเงี้ยเยอะแยะมากเลย ไปครับไป นี่ไงถึงแล้วครับนี่เองนี่ โอ้ดูสินะ สวยงามนะวัดเขากำลังก่อสร้างอยู่เนาะ โอ้ดูสิ โอ้ดูวัดโอ้ดูรวยสวยมากเลยดู นะฮะ นะ โอ้ดูเนี่ย วัด ราชเรืองสุข นะครับ มาถึงกันแล้วนะเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันโอ้ดูสิ โอ้ภายในนี้ก็สวยนะ โอ้ดูสิฝั่งนู้น เขากำลังก่อสร้างอยู่เนาะ อันนั้นเป็นเหมือนจะเป็นวิหาร รูปปั้นของ หลวงปู่ฮกหรือเปล่านะ แล้วก็หลวงปู่ฮกน่าจะอยู่ทางฝั่งนี้นะ ฝั่งด้านในนี้นะครับ นะเดี๋ยวผมพาขี่ชมก่อนแล้วกัน นะฮะ พาขี่ชมก่อนเนาะวันนี้มากันอยู่ที่วัด ราษฎร์เรืองสุขมาบลำบิดโอ้ตรงไหนก็มีโบสถ์อยู่ นะโอ้ วัดเขาก็พื้นที่มากมายเลยนะ ดูสิ ดูสวยงาม นะครับนั่นดูสินะนู่นฝั่งนู้นก็เป็นเขาทิวเขายาวๆเลยนะ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นวัดเป็นวิหารนั่นแหละเขากำลังก่อสร้างอยู่ นะครับ นะเนี่ย กำลังก่อสร้างอยู่ไม่เสร็จนะโหถ้าเสร็จก็คงจะสวยงามเลยเนาะ ดูสิโอ้ นะครับ นะประมาณนี้ประมาณนี้ นะ เดี๋ยวผมพาเดินชมตรงนี้กันสักหน่อยดีกว่า เนาะโอ้ดูสินะ ก็จุดนี้เป็นบริเวณวัดเนาะ จุดนู้นจะเป็นบริเวณของวัดเดิมน้องแสตรงนี้เป็นแบบว่าเป็นที่เขากำลังก่อสร้างใหม่นะครับโอ้ดูสวยงามเลย นะ แต่เขายังสร้างไม่เสร็จนะกำลังทยอยสร้างอยู่ โอ้ดูสิสวยงาม นะตรงทางเข้ามานะผมทางเข้าตรงนู้นนะครับเข้ามาตรงนู้น ดูสินะก็เป็นน้ำ ดูสินะดูสิ ถ้าเป็นน้ำล้อมรอบข้างในก็เป็นวิหารเนาะ นี่ก็เป็นเหมือนรูปเหมือนรูปหล่อองค์หลวงปู่ฮกนะ ดูนะ ก็เป็นสะพานข้ามไป นะจุดที่ยังสร้างไม่เสร็จแต่ก็สวยงามนะถ้าเสร็จแล้วเนาะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เอาไว้ ถ้าเขาเสร็จแล้วยังไงเดี๋ยวผมจะพามาชมอีกรอบแล้วกันเนาะ โอ้โหนะสวยงามสวยงาม โอเคไปเดี๋ยวเราไปทาง ด้านในดีกว่าด้านในวัดดีกว่า โอเคครับ ก็จุดนี้นะครับด้านหน้านี่ยังสร้างไม่เสร็จนะ เพราะถ้าสร้างเสร็จแล้วคงจะสวยงามทีเดียวนะ อย่างรู้ว่าทางเข้าก็สวยงาม โอ้ดูสิ ด้านหน้านี่เป็นโบสถ์นะครับนะ โอ้ เดี๋ยวผมพาขี่ชม รอบๆก่อนแล้วกันเนาะ นะโบสถ์เขาก็สวยงามนะสีขาวสลักสลา ดูสวยงามดีเลย นะ ก็มีจุดทำบุญต่างๆนานาเนาะ วัดบริเวณวัดเขากว้างขวางนะ กว้างขวางร่มรื่นนะแถวนี้ก็มีต้นไม้ต้นใหญ่ๆเยอะแยะเลย นะครับนะ ดูสิ โอ้ดูสิ อ๋อ จุดนี้เป็นโบสถ์เก่านะครับนะ นี่ไง นี่เป็นโบสถ์เก่า นะ จุดนี้เป็นโบสถ์เก่าแล้วก็นี้เขาโบสถ์สร้างใหม่ นะครับ นะ สวยงามกันเลย ดูสิ โอ้สวยมากเลยมังกรตัวนี้ พญานาคเลยไม่ใช่มังกร ใช่ไหม ดูสวยงาม โอ้นะ ช่างที่เขาทำก็คงจะแบบนะค่อยๆ แกะค่อยๆปั้นนะเนาะ ดูดิสวยงามเลย สวยงามมาก โอเคนะ จอดพักร้อนก่อนนะครับก็เป็นบริเวณวัดเนาะ โอเคป่ะเดี๋ยวผมพาไปเดินชมกัน สักหน่อยดีกว่า โอเคครับ ก็ตอนนี้ผมมาอยู่บริเวณวัดแล้วนะ เดี๋ยวพาเดินชมกันดีกว่า อันนี้คืออะไรเนี่ย แม่นางสิริกัญญา เป็นคาถาบูชาเนาะ อ๋อคาถาบูชาแม่ตะเคียนทอง นะครับ ต้นตะเคียนนะตะเคียนทอง เดินชมกันดีกว่า บรรยากาศก็ค่อนข้างจะ เงียบนิดๆแต่ก็ ดูร่มเย็นนะ อันนี้คือ ใช่ที่หลวงปู่ เป็นกุฏิหลวงปู่หรือเปล่านะ อันนี้ใช่ที่หลวงปู่อยู่หรือเปล่า น่าจะใช่นะจุดนี้เป็นที่กุฏิของหลวงปู่หรือเปล่าหลวงปู่ฮกนะ อ๋อแต่หลวงปู่น่าจะไม่อยู่นะครับ จุดนี้ลมเย็นดีนะ จุดนี้นี่เป็นจุดที่จำหน่ายวัตถุมงคลนะครับจุดนี้ นี่เป็นกุฏิพระ พาเดินชมคร่าวๆเนาะ สุดรับสังฆทาน มีชมรมพระเครื่อง หลวงปู่ฮกนะครับ นะอันนี้ก็เป็นตู้ทำบุญ บริจาคกันไป นะจุดนั้นเป็นจุดชมรมพระเครื่องวัดราษฎเรืองสุข นะครับ นะ เราจะเห็นโบสถ์ใหม่นู่นโอ้สวยงาม ก็คงจะประมาณนี้แล้วกันเนาะ ประมาณนี้แล้วกันครับนะ โอ้ดูโบสถ์สวย อ๋อจุดนั้นเป็นจุดที่หลวงปู่ไม่อยู่ โทษครับ ตรงนั้นเป็นกุฏิหลวงปู่ป่ะ
ค่ะกุฏิหลวงปู่ค่ะ ตรงนู้นก็อาจารย์กำลังสร้างอยู่เจ้าอาวาส
อ๋อ
เดินดูได้นะคะ
หลวงปู่ไม่อยู่
หลวงปู่จำวัดนะคะต้องมาก่อนบ่ายโมงค่ะ
จำวัดแล้ว อ๋อต้องมาก่อนบ่ายโมงเนาะ
ค่ะ เดินดูเดินชมได้นะเจ้าอาวาสอยู่ตรงในโบสถ์อยู่ก็ได้ค่ะ
<laughs> อ๋อโบสถ์ใหม่เนี่ยนะ
ไปขออนุญาตได้ค่ะ
อันนั้นโบสถ์เก่าใช่ไหม
ค่ะโบสถ์เก่าฝั่งนู้นโบสถ์ใหม่ฝั่งนี้
อ๋อครับ อันนู้นเขายังเป็นวิหารแล้วไงกำลังสร้างอยู่ฝั่งนู้นนะ
ไม่ค่ะนั่นเป็นรูปจำลองหลวงปู่
อ๋อ
แล้วก็ตรงนั้นก็เป็น ยักษ์ไม่ใช่ทเวศนะยักษ์
อ๋อ อ๋อ เขารอสร้างอยู่นะ
ค่ะเราสร้างนะคะ
ถ้าสร้างเสร็จก็คงจะสวยนะ
ถ้าสร้างเสร็จก็คงจะสวยหลวงปู่ก็บอกจะให้เสร็จกลมกลืนกัน
อืม อืมหลวงปู่ยังแข็งแรงอยู่ไหม
จ้ะ ก็มีลูกศิษย์คอยดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ
เพราะว่าเคยดูอยู่ในเน็ตแล้วก็พอดีเพื่อนเขาเคยมา โอ้
เดี๋ยววันที่16นี่ก็งานพระป่าสามัคคีนะคะเนี่ยจะถึง2 วันเนี่ย
เมื่อไหร่นะ
วันอาทิตย์เนี่ย
วันอาทิตย์เนี่ยเหรอโอ้
ค่ะแล้วหลวงปู่ก็วันที่2 สิงหาคือวันเกิดหลวงปู่ค่ะ
2 สิงหาโอ้ <laughs> เดี๋ยวจะมีโอกาสได้มาอีกรอบ
มีโอกาสมานะคะ
<laughs> ชวนเพื่อนมา
ส่วนมากเขาจะจัดให้ตรงวันอาทิตย์
โอ้
ถ้าวันที่2 สิงหานี่เราต้องจัดให้ตรงวันอาทิตย์แบบนี้ค่ะ
อ่า
ญาติโยมจะได้มากัน
โอ้ใช่ใช่ใช่วันหยุดเนาะวันหยุด
ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็มีพระเครื่องทางวัดนะคะ
อ่าอ่าครับ
แล้วก็อันนี้ของชมรมจ้า
โอ้
อันนู้นก็ เดินดูได้ค่ะ
เดี๋ยวไปเดินชมนั่นหน่อยโอเคขอบคุณมากครับผม ก็จุดนี้เป็นกุฏิของหลวงปู่นะหลวงปู่ฮกซึ่งตอนนี้หลวงปู่เขา จำวัดแล้วเพราะว่าต้องมาก่อนบ่ายโมงนะครับ นะ มาก่อนบ่ายโมงผมมานี่ก็ 4 โมงเย็นแล้วเนาะ นี่ครับเดี๋ยวไปชมยัง ตรงนี้ดีกว่านี่โอ้สวยงามเลย นะโบสถ์ใหม่เขา ก็บริเวณวัดกว้างขวางนะครับนะ กว้างขวางร่มรื่นนะครับนะ บริเวณใต้ต้นไม้ก็จะมีคนผู้คนก็เอารถมาจอดพักนะรถตู้รถอะไรเงี้ยนะ จอดพักรับลมกัน นี่ครับนี่โอ้โหนี่โบสถ์หลังใหม่โอ้สวยงามสิครับนะ นะ โอ้นี่โบสถ์หลังใหม่เนาะ ส่วนนี้คือโบสถ์หลังเก่าเขาโอ้ นะโบสถ์หลังเก่าก็ดู สร้างมานานแล้วเนาะ นะครับวันนี้นะครับสำรวจตะวันออกนะก็มาอยู่ที่ วัดราษฎเรืองสุขมาบำบิดนะครับนะ หลวงปู่ฮกนะครับนะแต่ก็วันนี้ไม่ได้เจอหลวงปู่นะ ปกติถ้า เจอหลวงปู่เขาจะเจิมให้นะเจิมหน้าผากเพื่อเป็นสิริมงคลนะแต่พอดีช่วงนี้เวลานี้หลวงปู่เขาจำวัดแล้วนะ ต้องมาก่อนประมาณสักก่อนบ่ายโมงประมาณนั้นเนาะ นะจุดนี้เป็นโบสถ์เก่าของทางวัดนะโอ้ดูนะ โบสถ์เก่าก็คงมีอายุมากอะเนาะ ก็เดี๋ยวผมพาเดินชมกันอีกสักหน่อยนะเดี๋ยวค่อยออกไปจากจุดนี้ ก็พอดีมาธุระแถว บ่อวินนะครับนะปลวกแดงก็เลย นึกขึ้นได้ว่าจุดนี้มี วัดนะครับนะที่ว่าจะเคยผ่านมาก็เลยแวะมาชมกันหน่อย นะ โอ้ เนี่ยดูสิ นะเก่านะเนี่ย นี่คือโบสถ์เก่าของทางวัดเขา แล้วก็นี่คือโบสถ์ใหม่โอ้โบสถ์ใหม่นี่สวยงามเลยนะ เมื่อกี้ถามคุณป้าที่ขายดอกไม้เขาบอกว่าเจ้าอาวาสอยู่ตรงนี้นะ ดูสิเห็นไหม โอ้สวยงาม สวยงามสวยงามนะ ตรงนู้นเป็นโรงเรียนหรือเปล่าโรงเรียนอนุบาลหรือเปล่า นะ ดูสวยงามใช่ จะขอเดินชมตรงนี้หน่อยแล้วกัน นะ โอ้ ดูสิ เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรประติมากรรมนะในการแกะการปั้นเนาะเนี่ยดูสิ ช่างเขาทำก็สวยนะ นี่โอ้ สวยงามทีเดียวครับนะ ก็วันนี้ก็พาเดินชมกันเพลินๆนะที่วัดราษฎเรืองสุขนะครับนะหลวงปู่ฮก โบสถ์เก่าอยู่เนี่ย ท่าทางจะมีอายุเป็นแบบเป็นร้อยปีผมว่านะโบสถ์เก่า ส่วนนี้คือโบสถ์ใหม่ที่กำลังสร้าง ก็สร้างเสร็จแล้วแหละนะเดี๋ยวอีกหน่อย โอเคครับก็ประมาณนี้นะ สำหรับวัดราษฎเรืองสุขนะครับ โอเคครับนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ วัดราษฎเรืองสุขหลวงปู่ฮกนะครับนะเพราะว่า วันนี้ไม่เจอหลวงปู่นะเพราะหลวงปู่เขาจำวัดแล้วนะครับนะต้องมาก่อนบ่ายโมงถึงจะเจอนะครับนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็แวะมานะแวะเวียนมาทำบุญกันได้นะครับนะที่วัดราษฎเรืองสุขนะครับนะสวยงามนะกำลังก่อสร้างอยู่หลายจุดเลยทีเดียว ก็คลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับนะไว้คลิปหน้า จะพาไปที่ไหนยังไงก็โปรดติดตามด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนที่เข้ามารับชมแล้วก็โปรด กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับไว้คลิปหน้าพาไปที่ไหนยังไง ก็ติดตามกันด้วยครับคลิปนี้ลาไปก่อนโชคดีทุกท่านครับ